ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ไม่ว่าเราจะพยายามยึดมั่นหรือปฏิเสธมันเพียงใดก็ตาม ความสุขมาแล้วก็ไปความทุกข์เข้ามาแล้วก็ผ่านพ้นไปเช่นกัน ความไม่เที่ยงคือธรรมชาติของชีวิต ธรรมชาติของชีวิตคือความไม่เที่ยงทุกสิ่งล้วนมีจุดเริ่มต้นและจุดจบ แม้แต่สิ่งที่เราคิดว่ามั่นคงที่สุดก็ยังต้องเปลี่ยนแปลงไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราไปตลอดกาล ไม่ว่าจะเป็นความสุขความสำเร็จความรักหรือแม้กระทั่งความทุกข์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ เมื่อเราประสบกับความทุกข์เรามักรู้สึกว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอดเราอาจคิดว่าชีวิตไม่มีทางดีขึ้น แต่แท้จริงแล้วความทุกข์ก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นและจะดับไปเหมือนเมฆดำที่ลอยผ่านฟ้า ต่อให้ท้องฟ้าจะมืดมนเพียงใด แต่สุดท้ายเมฆก็จางหาย และแสงอาทิตย์ก็จะกลับมาเสมอ เมื่อเผชิญกับความทุกข์จงอย่าหลงยึดติด เวลาที่เราทุกข์เรามักเผลอไปยึดติดกับความรู้สึกเหล่านั้น จมอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงแทนที่จะพยายามหนีจากความทุกข์ลองเผชิญหน้ากับมัน ยอมรับว่ามันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต และให้เวลากับตัวเองในการเยียวยา บางครั้งความทุกข์เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตขึ้นมันช่วยให้เราเข้าใจคุณค่าของความสุข และทำให้เรามองโลกด้วยมุมมองที่กว้างขึ้น ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะไม่จมอยู่กับมัน อยู่กับปัจจุบันและปล่อยวาง สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้คืออยู่กับปัจจุบันหายใจเข้าหายใจออก และตระหนักว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้จะไม่อยู่กับเราไปตลอด หากวันนี้เป็นวันที่ยากลำบากให้บอกตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่า เราต้องละเลยความรู้สึกของตัวเอง แต่หมายถึงการยอมรับและไม่ปล่อยให้มันมาควบคุมชีวิตเรา เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นเพียงชั่วคราว เราจะสามารถรับมือกับความทุกข์ได้อย่างสงบขึ้น ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไปไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงเสมอหากวันนี้คุณกำลังทุกข์ใจ จงจำไว้ว่ามันจะผ่านไป เหมือนพายุที่สักวันหนึ่ง ต้องสงบลงและเมื่อเวลานั้นมาถึงคุณจะเข้มแข็งขึ้น พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางของชีวิต